สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาชำต้นลิ้นจี่ไซส์ใหญ่ค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่ๆ จัมโบ้เลยค่ะ ต้นละ 15,000 บาทค่ะ กำลังเลื่อยตัดอยู่ค่ะพี่น้อง ไซส์ใหญ่ๆ เลยค่ะ ปลูกแล้วเป็นหน่วยเลยค่ะพี่น้อง ลิ้นจี่ นพ 1 จ้า ใครสนใจก็ทักแชทได้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง
ขาดแล้ว
ขาดแล้วค่ะพี่น้อง อึด สายไฟ สายไฟเด้อพี่น้อง อึด โอ้ ต้นใหญ่ๆ เด้อค่ะพี่น้อง ทรงพุ่มสวยงามค่ะพี่น้อง ลิ้นจี่ นพ 1 จ้า เดี๋ยวตัดแต่งทรงพุ่มค่ะพี่น้อง ตัดแต่งทรงพุ่มค่ะพี่น้อง ให้สวยงาม เอาใบออกจักหน่อยค่ะพี่น้อง ลิ้นจี่ นพ 1 จ้า สนใจก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ ทรงพุ่มสวย ต้นละ 15,000 บาทค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ